สวัสดีครับผม Kun Kun ครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Speed Draw กันนั่นเอง ตอนนี้เขาเริ่มไปแล้ว เขาได้ให้วาดงูที่เติม S ด้วย งูหลายตัวเหรอ ก็เกมนี้จะเป็นการให้แข่งกันวาดรูป แล้วก็โหวตว่าชอบคนไหนกว่ากัน อันนี้เขาวาดอยู่ ผมก็ข้ามไปตอนเขาวาดกันเสร็จเลยแล้วกัน ไปตอนโหวตมาแล้วทุกคน มา ได้วาดอะไร อ๋อ อันนี้โหมดก่อน Snake ขอ2ดาวนะ มันเหมือนเต่าทองมากกว่า อะไรอ่ะ โอเค อะไรวะเนี่ย มันคือลูกงูไง ลูกงูหลายตัว 2ดาวครับ อะไรอีก ผมอ่านถูกใช่ไหม มันคือ snake ใช่ไหม S N A K E snake ใช่ป่ะ ไม่รู้ให้3ดาวกัน นี่ผมอ่านถูกใช่ไหมมันคือ snake อะใช่ไหมเออเนี่ย snake คือ snake ใช่ไหม ถ้าผมอ่านอะไรผิดก็ขอโทษด้วยครับ ก็มาฝึกภาษาอังกฤษในตัว เนี่ย snake แต่เนี่ยไม่ใช่ snake ผมไม่รู้อ่ะ ผมอาจต้องใช้มือถือร่วมด้วยนะ เอา no one ทำไมอ่ะ ก็ไหน10ดาวให้ดับ1ไม่ได้หรอ ทำไมวะ เดี๋ยวผมต้องหา S N A เฮ้ย ทีดิ S N A K E S ใช่ทุกคนแปลว่างู แต่มันเติม S ด้วยก็คืองูหลายตัวเหรอ ผมไม่รู้นะ เพราะมันเติม S ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แล้วตรงนี้มีระเบียงด้วย เพิ่งเคยเห็น อ้าวผมเคยเข้ามาแล้วนี่ ผมจำน้ำพุได้ มาจะได้เริ่มแล้ว ฟู้ด อาหารใช่ไหม ใช่ ฟู้ด อาหาร โอเค เออทำมัน โอเค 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 เออ ไหนดูซิ ฟู้ดเหรอ ผมจะวาดอะไรดี ผมจะวาดเบคอน เอาส้มๆ นี่มานี่ ผมจะวาด นี่ อันนี้ผมใช้ปากกาวาด มันก็เลยดูดีหน่อย แล้วผมเคยอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ เป็นแบบ เดี๋ยว อันนี้ใช่ใช่ไหม เบคอน ทำไมมันดู ผมว่าผมวาดสลับกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ เนี่ยแบบเนี้ยผมเคยอัดไปตอนช่วงแรกๆ ช่วงผมเริ่มทำคลิปใหม่ๆ แต่ว่าผมว่ามันไม่โอเค ผมก็เลย ยังไม่ได้อัด ยังไม่ได้ลงอ่ะ ผมก็เลยลองมาอัดว่ามันจะแตกต่างกับผมเคยอัดตอนนั้นหรือเปล่า แล้วก็มาเปรียบเทียบ อันนี้อาจจะเปลี่ยน เป็นสีส้มๆ อุ้ย เมื่อกี้ผมกดอะไรไม่รู้ นี่ เบคอน ก็เหลือเวลาอีกตั้งนาที ยังไงดีอะ เพิ่มความน้ำตาลหน่อยไหม นี่อะไร ขอใช้สีให้เลยเหรอ นี่ใส่สีน้ำตาลเข้าไปด้วย แปลกๆป่ะ ผมรู้สึก ผมจะระบายกลับกันอีกแล้ว โอ้โห ลบยากด้วย สวยและเบคอนผม ต้องปึ๊บ สุดได้แค่นี้ กลับไป สีน่าจะไม่เหมือน ว่ากลับไป ไม่เป็นไร สีไม่เหมือน โอเค เบคอน เอาน้ำตาลหน่อย จบ เราต้องเริ่มไง นี่เบคอน นี่เบคอน เฮ้ย ทำไมสีมันดูสวยกว่ารอบที่แล้วอีก สวยกว่าสีส้มพวกเนี้ย สีส้มพวกนี้ไม่เหมือน เอาอะไรอีกอะ เบคอนเสร็จ มีไข่ดาว ไข่ดาว ไข่ดาวมันไม่เหลืองอร่ามขนาดนี้อะ มานี่ไหม ไข่ดาว ขึ้น นี่ไข่ดาว แล้วก็เอาสีขาว ให้มันไม่ขาวเกินนะ มันจะได้ดูออก อุ้ย ขาว ประมาณนี้ อย่าเทพื้นหลังก่อนนะ โอ้โห ได้ไหม อะไรเนี่ย นี่คือ มันก็เป็นอาหารเนาะ ให้สีดาว ผมว่าผมไม่ได้แน่เลยเนี่ย ดูดิ ดูสภาพของผมดิ ของอื่นเขาแบบเขาวาดเต็มอะ ของผมแบบ อันคิปิดไข่ดาวก็ยังไม่ได้ระบายเลย ทำไมนี้เป็นสีแดง ตอนแรกผมเห็นเป็นสีน้ำตาลนะ ฟู้ด ได้ ให้3ดาว อะไรเนี่ย ผมคิดก่อน อาหารเนาะ มันคืออะไรอะ ไข่ดาว อะไรสักอย่างมั้ง ไว้2ดาวนะ ถ้าสีชมพูไม่มีอาหารชนิดไหนบนโลกเป็นสีชมพูป่ะ อาจจะมี ข้าวผัด อะไรผมให้4ดาว 4ดาว แต่นี่เขาเหมือนจะวาดแก้วน้ำ แต่เขาวาดไม่ทัน ผมว่าอย่างน้อยอย่างมากอะได้อันดับ3ไม่ได้สักอันดับ อย่างเงี้ยเหรอ เอาใหม่นะโหอันนี้อะไรเนี่ย วันหลังผมต้องวาดเต็มๆนี่ดูดิผมได้น้อยได้น้อยสุดอะ โอ้โห วันหลังผมต้องวาดเต็มๆ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ผมได้6ดาวใช่ไหม ห่างจากอันดับ3แค่2ดาวเองอะโอ้โห โอเค จะมาแล้วอีก5วิ อันนี้เป็น B ผึ้ง ผึ้งเหรอ ผึ้ง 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 ผึ้งตัวสีเหลือง เหลืองยังไงวะ เหลืองอย่างเงี้ย เหลืองเลย โห ผึ้ง ผึ้งตัวเหลี่ยม ลบก่อน แล้วทำไมผมวาดมันปากกาแหลกๆ เอาใหม่ดิ เนี่ย ปากกามันแหลกๆอะ แล้ว ดูดิเห็นไหม ปากกาน่าจะเริ่มเสีย เฮ้ย โอเค ได้ละ แค่นี้แหละ แล้วก็ตัวผึ้ง โอเค ลากเส้น ผึ้ง น่าจะมีเทสีเนาะ ผมอยากได้เทสีอ่ะ ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งระบาย นี่ มัน2แถบอีกเหรอ เดี๋ยวเพิ่มให้ นี่คือผึ้ง ผึ้งหรือหนอน แล้วเราวาดหัว หัวฝั่งนี้ นี่คือผึ้ง แล้วมีขา ผึ้ง6ขา หนึ่ง สอง ขายาวๆหน่อยดิ สาม สี่ ห้า หก นี่ผึ้ง6ขา แล้วผึ้งแหละ ผึ้งเราต้องมีเหล็กใน นี่ผึ้งจริงไหมเนี่ย ผึ้งมี6ขา แล้วผึ้งมีเหล็กใน เหล็กในผึ้ง นี่เหล็กในที่ผึ้ง ผึ้งมีปีก ปีกเหรอ ว่าเป็นแนวส้มๆนะ นี่ผึ้ง นี่ไงผึ้ง นี่ผึ้งหรือแมลงวัน เราต้องวาดหน้าผึ้ง เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตาผึ้ง ผึ้งยิ้ม ยี ผึ้งมีอะไรอีกอ่ะ ผมว่าลายที่ปีกให้ ลายปีกผึ้ง ลายยังไงวะ ลายที่ปีก สวยปะล่ะ อย่างเงี้ยล่ะ ลายปีกผึ้ง ใช่เปล่า เนี่ย ลายปีกผึ้ง ว่าโอเคนะ ลายปีกผึ้ง นี่ โอ้ ระบายสีไม่ทัน เทสีได้ไหม นี่เทสีปะ อ้าว กดไม่โดนอีก ผึ้ง อุ้ย นี่ได้นะ ว่าสวยดี แต่อันเนี้ยผมว่าไม่ได้ คืออะไรไม่รู้อะ เหมือนขี้อะ ให้3ดาวก่อน รอผึ้ง อุ้ย ถ้ามันไม่ใช่สีเหลือง ผมก็ไม่รู้นะเป็นผึ้ง ให้3ดาวเหมือนกันแล้วกัน นี่ไง อ้าว เก ผึ้งเก ไว้4ดาว ผึ้งเก ไหนของผม อ้าว นี่ ผีเสื้อปะเดี๋ยวไอเนี้ย โอเค ขอ2ดาวนะ ผึ้งเก อันนี้ผีเสื้อผึ้ง ของผมอ่ะ อุ้ย นี่ก็สวย ให้4ดาวผมชอบ จะเป็นผึ้งหน้ายิ้มโนหนึ่งในเกมนี้ นี่ <laughs> ผึ้งหน้ายิ้มโนหนึ่ง ผึ้งหน้ายิ้มอะ มา ผมไม่ใช่คนสุดท้ายแล้วปะ มาแล้ว อันดับ3ได้ไหม ปราบ ไม่ติดสักอันดับ โอ้โห ดูดิ ผึ้งเกย์ได้อันดับเยอะกว่าผมอีก เอ้ย มีผึ้งเกย์ก็ผึ้งยิ้มด้วย โอ้ ผมได้อันดับ6อีกแล้ว 7ดาว ต่างกับอันดับ3 3ดาว เหมือนรอบที่แล้วปะ ไม่ รอบที่แล้วต่างกันแค่2ดาว อันนี้ต่างกัน3ดาว โอ้โห มาแล้วครับ ไป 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 ไนท์ กลางคืน การันตีอ่ะ ต้องมีคนวาดพระจันทร์ เพราะว่าไม่มีอะไรบอกเวลากลางคืนได้แล้วนอกจากพระจันทร์ เอ้ย พระจันทร์สีเหลืองปะ ว่าสีเหลือง แล้วผมอยากได้ครีมครีมกว่าเนี้ย เรื่องมากอีก มันเหลืองไปอ่ะ นี่ประมาณนี้ วาดพระจันทร์ เทสีก่อน เทสี คืออะไรอ่ะ อ๋อ เทสีตามนี้ ไม่ใช่ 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 เทสีเป็นน้ำเงิน น้ำเงินกว่านี้หน่อย แล้วไปทางมืดๆ เทสี confirm เอ้ย แต่อยากให้มืดกว่านี้ มืดเข้าไปอีก มืดเข้าไปอีก ให้พอใจ ประมาณนี้นะ แล้วผมจะเอาสีครีมผมกลับมา โอเค เอา ความแหลกของเมาส์นี่มันอะไรกัน เอากดผิดต้องยางลบนี่หว่า เนี่ย ดูความแหลกเมาส์ดิ ความยาก ไม่ใช่เวลา โอ้ย หรือหัวข้อ แต่ความยากคือความแหลกของเมาส์ ผมเปลี่ยนไหม ไม่ชอบใช้ปากกาแล้ว ผมไปใช้เมาส์เหมือนเดิมละ ดูความแหลกมันดิ เนี่ย ดูพระจันทร์ดิ โห วงกลมไหมเนี่ย ลบก็ไม่ได้อีก ลบ ดูความแหลก เมาส์ซิกแซก ผมว่าเปลี่ยนครับ ไม่ใช้แล้วอะไรเนี่ย ปากกงปากกาเนี่ย เปลี่ยนกลับ ไม่ใช้เมาส์ก็ได้ ถึงแม้มันอาจจะยาก ผมเริ่มเปลี่ยนเป็นปากกาอีก โอเค แต่มันก็ไม่ทำให้เราหัวร้อน โอเค ประมาณนี้ไหม ลบ ลบ นี่ นี่ เป็นไงล่ะ เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียด นี่ ตึง แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะวาดหลุม หรือลงสีก่อน เลือกหัวปากกาได้ไหม ฟับ ระบายสี ลงสีง่ายๆหน่อย แล้วแน่ ทำไมเราไม่เอาอันนี้ทำเป็นวงกลมไปเลยวะ ไม่ต้องมานั่งลาก ระบายไปเลยเป็นวงกลมอะ แต่เวลาจะหมดแล้วไง เล่นเยอะเกินเวลาหมดเลย นี่ไง ได้แค่แผ่นแป้ง ไม่ได้อะไรเลย ได้แค่แผ่นแป้ง ผมบอกเลยรอบเนี้ย ไม่น่าได้ รอบนี้น่าจะได้ที่โหล่เหมือนเดิม ได้แค่แผ่นแป้งแค่นั้นน่ะ ได้แค่ก้อนแผ่นแป้ง นี่ยังสวยกว่าดูดิท้องฟ้า ได้แค่แผ่นแป้งและมีรายงานด้วย ไม่กดนะ โอ้โห ดูแผ่นแป้ง โอ้ยังไม่ได้ เอ้ย นี่มัน พื้นเป็นสีเหลือง แล้วท้องฟ้าสีผมขอสองดาวแล้วกัน อันนี้ ทำไมแม่น้ำเหรอ มันคือแม่น้ำ หรือหน้าผา น่าจะหน้าผา แต่ทำไมเป็นสีฟ้า เนี่ย เป็นคลื่นลง อ้าวลืมให้คะแนนเลย ขอโทษครับ แล้ว พระจันทร์หน้ายิ้ม อันนี้โอเคโอเคนะ ให้3ดาว นี่ไงแผ่นแป้ง แผ่นแป้งไหมล่ะ ว่าพระจันทร์พระจันทร์เป็นแผ่นแป้ง นั่นจะที่โหลอ่ะ ดูดิ แผ่นแป้งเลย โอ้โห อันนี้ อาจจะเยอะกว่าอันดับผม1อัน ขอ2ดาวนะ นี่ อันดับ1หมดเลยเปล่า นี่ไง ไหนได้กี่ดาวดูดิ กี่ดาวอ่ะ 6ดาว ก็โอเคนะ6ดาว ก็เท่ากับรอบที่แล้วอ่ะ6ดาวอ่ะ ดูดิต่างจากอันดับ3แค่2ดาวเอง แล้วคนเสมอนี่ทำไงเนี่ย คนเสมอนี่ร้องเลย โอเคได้ วิดีโอเกม วิดีโอเกมเหรอ อาจจะเลือกลงสีก่อน ถ้าวิดีโอเกม ไม่มี layer ด้วย เพิ่งรู้ เฮ้ย ก็โอเคนะ มี layer วิดีโอเกม ผมจะวาดเครื่องเกมนะ เครื่องเกมสีแดง เครื่องเกมสีแดง layer 1โอเค นี่คือเครื่องเกม ผมลองใช้เส้นไหม เออ จะได้เป๊ะๆ เปลี่ยน เอาเครื่องใหญ่ๆดีกว่า เปลี่ยนเป็นวิดีโอเกมแนวตั้งด้วย จะได้เห็นเครื่องใหญ่ๆ คราวนี้ผมต้องไม่ได้อันดับโล โอเค เพิ่ม layer นะ ไหนอะ นี่คือ layer 1โอเค layer 2 layer 2เปิดไปเลยก็ได้ layer 2ผมอะไร ผมต้องการหน้าจอ ซึ่งหน้าจอเป็นสีดำ ปะ ปะ ประมาณนี้ ผมต้องการอะไรอีก ผมต้องการวาด ผมจะ stickman เออ เป็นอะไรดี stickman stickman สู้กัน จบ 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 vs โจ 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 แล้วมีปุ่มเยอะๆ ปุ่มบังคับ อันนี้อันใหญ่ แล้วเดี๋ยวก็สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม นี่ เป็นไงล่ะ เอาไปล่ะ นี่ สามเหลี่ยมด้วย ถึงไปละ อันนี้ผมเปลี่ยนนะ เสื้อชุดระบายไปเลย แล้วเพิ่ม ให้มันเป็นความเทาๆหน่อย แล้วลดความหนาเส้น ยังเล็กไป ประมาณนี้ ปะ อ่ะ นี่ เสร็จแล้วปุ๊บ ดูความหนาเส้นบิด โอเค ก็ลง เฮ้ยโหล เสร็จแล้ว แล้วผมอยากลงสีวิดีโอเกมด้วยนะ แต่ได้แค่เนี้ย ไม่ทัน 2 นาที นิดๆเองเนี่ย ของผมอันแรกด้วย วิดีโอเกม ถ้าผมรู้ว่าผมลงสีสีแดงน่าจะสวยมากเลย โอ้โห ถ้าผมได้ลงสีสีแดง เขาเป็นข้อความภาษาไทย วิดีโอ เขาเขียนว่าวิดีโอ ให้2ดาว และอันนี้เหมือนเป็นบ้านมากกว่า ไม่ใช่ในวิดีโอเกมอ่ะ อันนี้ก็โอเคนะ ให้3ดาว เป็นสติ๊กแมน สีเขียว เป็นวิดีโอ แบบคล้ายๆ เป็นแนวนอนเนาะ อะไรเนี่ย ก้าวไกล มาเป็นส้มเลย 3ดาวก็ได้ปะ ก้าวไกล เอ้ย ไม่ตรงหัวข้อ 2ดาวพอ ไม่ตรงหัวข้อนะ เอ้ยเนี่ย เดี๋ยวเกมหน้ายิ้ม ให้3ดาว เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ เอ้า ผมคิดว่าแบบ มีให้เลือกก่อนอะไรเงี้ยว่า ผมแบบอยากลองกดไง แล้วคิดว่าแบบจะมีให้เลือกก่อนว่าเขาบอกอะไรใช่ไหม สรุปรายงานคือรายงานเลย แล้วผมไม่ได้ด้วย อันดับ4ได้ไหมอันดับ4เนี่ยก้าวไกลอันดับ1ผมอันดับโหลด้วย ทำไมวะเสมออย่างน้อยก็อันดับ5ก็ได้ โอ้โห แล้วก็ไอ้เรื่องรายงานอ่ะ ผมนึกว่ากดปุ๊บมันจะมีตัวเลือกให้ไง แล้วก็กดปิดยกเลิกได้ สรุปรายงานปุ๊บคือรายงานเลย โอเค อยู่ที่ร้านค้า อัปเกรด Robux เนอะ มีเพชร มีเติมเหรียญ มีเอฟเฟกต์ ผมก็มีนี่ อุ๊ยผมอยากได้ทอร์นาโดคืออะไร มีท่าเต้นด้วย เฮ้ย เพชร สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเหรอ ผมจะวาดตัวอะไร ผมจะวาดปลาแล้วกัน ง่ายสุดละ เอาตู้เปล่า ไม่ผมจะเอาคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยคล้ายๆไห คล้ายๆบาท อ่าฮะเสร็จปุ๊บ เอาน้ำ นี่เป็นบาทเลย เสร็จปุ๊บ สีเขียวมา ใส่ไปนิดหน่อย จะว่าสาหร่าย ฟับฟับฟับ เป็นเพชรไงสัตว์เลี้ยงแต่สัตว์เลี้ยงเป็นปลา ปุ๊บเทาเทา เทากว่านี้หน่อย ผมจะเอา เป็น เขาเรียกว่าอะไร หิน นี่เป็นไงล่ะ นี่แล้วปลาทอง ผมจะว่าปลาทอง เอาเส้นเล็กๆ อันนี้ผมว่าเล็กไป ก้อนอะไรไม่รู้ ลบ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 ไม่เอา ก้อนอะไรก็ไม่รู้ วาดกับเมาส์ก็ยากงี้แหละ โอ้โหแล้วผมไม่ได้แยก layer ด้วย ไม่เป็นไรเนาะลงสียากซะด้วย เดี๋ยว อันนี้ผมให้เป็น layer 1นะ layer 2เหรอ อ่ะ layer 2เดี๋ยวผมจะลง คล้ายๆเงาอ่ะ คล้ายๆไปทางสีขาวหน่อย แต่เส้นเล็กๆ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่เลย ทิ้ง layer 2เพิ่ม layer เอาใหม่ ทิ้ง layer 3ใส่มาเอาใหม่ จนกว่าจะได้ ผมก็มีเส้นให้ลากนี่หว่า โอ้ย เนี่ย เส้นให้ลากก็มี ไม่เอาอยากให้เส้นสั้นกว่านี้ ไม่นั่งลงนะนั่งลบ layer ให้มันขนานกันด้วย ไม่งั้นไม่สวย นี่ไม่ขนานนะเนี่ย ได้ไหม แล้วอะไรอีกวะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะลงสี เสร็จแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย ได้มั้งผมว่า อย่างน้อยก็ไม่เอาอันดับโหลแล้วอะไง เนี่ยผมไม่น่าใช่อันดับโหลแล้ว อันนี้มันไม่ตรงหัวข้อแถมไม่สวยด้วยขอให้1ดาวพอนะ โดนัทยังมีดู 2 ดาว ยังดูรู้ไงเป็นอะไร แต่อันแรกมันดูไม่รู้ นี่อะไรวะเนี่ย สัตว์เลี้ยงเหรอเนี่ย สัตว์เลี้ยงจาก Pet Simulator เฮ้ย 3 ดาวแล้วกัน ว่าโอเคนะ นี่ไง ตู้ปลาไหมล่ะ แม่ดับโลอันแรกอะ เพราะว่าอันแรกเขามาอย่างนี้แล้ว ผมก็คงไม่ใช่อันดับโหลป่ะ ปรับนี่อันดับ 2 ด้วยไงล่ะ เพชรของจริง นี่ 9 ดาวอย่างเงี้ยล่ะ ของจริงปะล่ะ อย่างน้อยก็ไม่โหลแล้วทุกคน แต่เขามี 4 คนไง รอบที่แล้วมีกัน 6 คนปะ โอเค ผมว่าคลิปนี้ประมาณนี้ดีกว่า โอเค เอานั่งไม่ได้อีก ลงไม่ได้อีก เอาเริ่มใหม่เลยด้วย ปิดคลิปแบบนี้แหละ โอเคครับ ผมขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวก่อน ถ้าจะปิดคลิปต้องยังไง ปิดคลิป ปิด อุ๊ย ไม่พอแน่เลย คลิป นี่ปิดคลิป ปาปาสลับกัน ครับทุกคน ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย มั่ว